เคยพูดกับเพื่อนเล่นๆไหมคะว่าแกแกถ้าเรา สี่สิบห้าสิบ แล้วยังหาหลัวไม่ได้เนี่ยเรามาซื้อบ้านอยู่ด้วยกันไหมล่ะแนวคิดนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วเป็นเทรนด์ของคน Gen Y ที่กำลังมาแรงมากๆที่อเมริกาแล้วก็อังกฤษค่ะเรื่องนี้รายละเอียดจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังฮะ คน Gen Y คือคนช่วงอายุเท่าไหร่ก่อน คน Gen Y นะคะก็คือคนที่เกิดปีพศระหว่าง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็คือจะอายุอยู่ระหว่างประมาณ ยี่สิบสอง ถึง สี่สิบเอ็ด ปี ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในวัยทำงานกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะหน้าที่การงานสูงไปแล้วก็มี บางคนหน้าที่การงานยังอยู่กลางๆ ฐานเงินเดือนยังอยู่ระดับกลางๆ ไปจนถึงสูง แม้จะแตกต่างกันในเรื่องของเงินเดือนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คน Gen Y ส่วนใหญ่เขาเผชิญร่วมกันก็คือค่าครองชีพที่มันแสนจะแพงเลยค่ะ คุณว่าจริงไหมล่ะ มันทำให้ราคาข้าวของต่างๆ รวมไปถึงบ้าน ซึ่งมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่หลายคนเนี่ยอยากจะซื้อเป็นของตัวเอง มันจับต้องไม่ได้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากคนรุ่น Baby Boomer หรือว่าเจนพ่อเจนแม่เรานะคะ ที่อายุ สามสิบ กว่าๆ ไม่จำเป็นต้องมีการมีงานที่มันดีเลิศ perfect ก็สามารถจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้แล้ว เพราะค่าครองชีพสมัยนั้น ข้าวของสมัยนั้น แล้วก็เศรษฐกิจสมัยนั้นเนี่ยมันดีกว่าตอนนี้มากค่ะ ทำให้เรื่องที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยมันยากมากๆ ภาวะเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นชัดเจนเลยในสังคมอเมริกันแล้วก็อังกฤษในปัจจุบันที่คน Gen Y ฐานะปานกลาง การจะฝันซื้อบ้านด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ไอ้ครั้นจะหาคู่มาช่วยกันซื้อก็พบว่าคนเป็นโสดมากขึ้น ทั้งที่ตั้งใจแล้วก็หาไม่ได้ และแน่นอนนะคะว่าคนที่อยู่เป็นโสดเนี่ยก็มักจะมีรายได้น้อยกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ผลสำรวจเนี่ยพบตรงกันหลายที่นะคะว่าเขาอยากมีบ้านมากกว่าอยากมีลูกอีก แต่ติดปัญหาก็คือว่าเงินไม่พอจะซื้อบ้านเป็นของตัวเอง แถมล่าสุดนะคะมีข้อมูลจาก ที เอ็ม บี Analytics ที่บอกว่าคน Gen Y เนี่ยหมดสตังค์ไปกับของมันต้องมีกว่าร้อยละ หกสิบเก้า ทำให้เงินที่จะมาซื้อบ้านหรือว่ารถซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและใฝ่ฝันเนี่ยมันมีน้อยลงไงก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเราไม่มีเงินซื้อบ้านเป็นของตัวเองทำไมเราไม่รวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่ยังโสดอยู่แล้วก็ซื้อบ้านด้วยกันซะเลยล่ะเหมือนที่เราเคยพูดกันเอาไว้เมื่อตอนเด็กๆใช่ไหมล่ะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเทรนด์นี้นะคะในกลุ่มคน Gen Y มันเกิดขึ้นจริงแล้วในสังคมอเมริกันมีสถิติของคนที่ไม่แต่งงานแล้วมาซื้อบ้านร่วมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทุกปีแม้ในปี สองพันยี่สิบ ที่มันมีโควิดเยอะๆเนี่ยก็ยังมีตัวเลขคนที่ซื้อบ้านร่วมกันสูงกว่าปี สองพันสิบเก้า อีกหรือแม้แต่ในสังคมอังกฤษเองก็มีหลายบริษัทนะคะที่เสนอเงินก้อนให้คนสามารถกู้ซื้อบ้านร่วมกันได้ถึง สี่ คนแน่ซึ่งมันแตกต่างจากอย่างของไทยปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกู้ร่วมกันได้แบบต้องเป็นครอบครัวใช่ไหมต้องเป็นคู่สมรสเท่านั้นหรือว่าบางแบงค์เนี่ยก็อาจจะเปิดให้คู่รัก แอล จี บี ที คิว สามารถกู้ร่วมกันได้แล้วแต่ว่ามันสูงสุดก็ประมาณสองคนนะคะ แต่แนวคิดการซื้อบ้านร่วมกันกับเพื่อนที่โสดเหมือนจะง่าย แต่ว่ามันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ได้สวยงามแบบที่คิดนะสิคะ เต็มไปด้วยสารพันปัญหาและต้องมีการร่างข้อตกลงกันอย่างละเอียดมากๆเลยนะ เพราะคุณลองคิดดูสิว่าการซื้อบ้านร่วมกันหลังหนึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ราคาสูงที่มันไม่สามารถจะตัดแบ่งกันได้แบบเค้กต่อให้เราจะรักกันมากแค่ไหน แต่ลองไปใช้ชีวิตด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณนึกดูสิ คนนี้อยากจะ renovate อีกคนไม่อยากจะ renovate สวนตรงกลางจะวางต้นไม้ได้กี่ต้น อีกคนไม่ชอบต้นไม้ทำยังไง หรือวันหนึ่งถ้าอีกคนอยากขายอีกสองคนไม่โอเคอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนตัดสิน หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่ามีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไป ลูกหลานของเขาหรือว่าใครที่จะมาเป็นผู้ที่จะเข้ามาอยู่แทนเขาได้บ้าง สารพันปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ แต่แม้ว่ามันเต็มไปด้วยปัญหานะ แต่ว่าที่อังกฤษแล้วก็อเมริกันเนี่ยก็ยังมีคนนิยมซื้อบ้านร่วมกันกับเพื่อนมากขึ้นทุกปี ถึงขนาดต้องหานักกฎหมายเก่งๆ แล้วก็ดีๆ มาร่างสัญญาข้อตกลงเอาไว้ให้แบบละเอียดเลยแหละค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไง Gen Y อยู่ไหนกันบ้าง เข้ามาแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าอยากได้เทรนด์นี้ไหมซื้อบ้านร่วมกับเพื่อน เพราะว่าอนาคตไม่แน่นะ เทรนด์นี้มันอาจจะกลายเป็นที่นิยมในบ้านเรา ที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีอัตราคนโสดเป็นซิงเกิลสูงมากขึ้นด้วย คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ Gen Y นะ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยจ้าโอ้ด้วยนี่ว่ะ